สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า แต่เช้านะครับมื้อนี้ หลังจากชิมกาแฟแล้วครับ ชมทุเรียนชมกล้วยเนาะครับเนาะ สำหรับกล้วยก็ปลูกได้9 เดือนเนาะครับเนาะ ดูในข้อมูลเนาะ ผมเคยลงคลิปไป ตอนปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ คือกล้วยไข่เนาะครับเนาะกล้วยไข่ตลาดเนาะนี่นะครับ กล้วยไข่ที่ขายท้องตลาดเนาะครับเนาะ อันนี้เคลีย เขาครับ ยังไงครับหน่วยสมบูรณ์ วิธี ให้กล้วยออก เขี่ยไปทิศทางเดียวกันเนาะครับเนาะ มีเทคนิคง่ายๆเนาะครับเนาะ เอาขุด ดูได้เลยครับนี่ที่หันไปทิศใต้หมดผมจะหันลงทิศใต้นะครับเนาะตอนปลูกเนาะ เขาจะลงทิศใต้ทั้งหมดทุกเคียเลยครับนี่ที่เขาออกมาเนาะครับเนาะ พาเบิ่งทุกเคียก็ได้ครับผม จุดที่ปลูกใหม่เนาะครับเนาะ ยกเว้นปลูกเก่าเนาะ หมู่ปลูกเก่าบ่ได้หันเนาะครับเนาะ แต่จุดปลูกใหม่นี่จะหันลงหมดครับนะครับ หันลงทิศใต้ทั้งหมดเลยครับเคลีย นี่ครับ จะหันเกียร์ไปทางเดียวกันหมดเนาะครับเนาะ ท่านใดที่ได้ออกคลิปเราก็อาจจะเห็นเนาะครับเนาะอาจจะรู้ ตอนปลูกเนาะวิธีปลูกเนาะ หันลงทิศใต้ทั้งหมดเลยครับนี่ เคลียร์เขา เบื้องต้นต่อไปก็ได้เนาะครับเนาะ หันลงทิศทางเดียวกันเบิดครับนี่ ครับ สำหรับ บางต้นยังบ่ออกเนาะครับเนาะเพราะว่าเอานอมาปลูกนอบ่ท่อกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้ยังบ่ออกครับนี่ มีนอน้อยนอใหญ่เนาะครับเนาะ นอ ใหญ่ก็จะออกก่อนนอน้อยก็จะออกทีหลังเนาะครับเนาะ นี่นอน้อยครับนี่ยังบ่ทันออกคือกัน สองต้นสามต้นนี่ยังบ่ออกนะครับเนาะนี่ ครับ บักต้นนี้ก็ออกแล้วครับนี่ แต่แตกนอหลายบ่ได้ เอานอออกเนาะครับเนาะนี่ครับ นอแรกเขาจะเอาออกลงใต้หมดเนาะครับเนาะ ติดใต้หมดเลย ครับ ทุเรียนเราก็ ถกหัวกันแล้วนะครับเนาะตอนนี้ ต้นนี้ก็ต้นน้อยนะครับเนาะยังบ่ออกบ่ได้น้ำน้ำเนาะครับเนาะ ต้นใดเขาได้น้ำถึง น้ำทุเรียนเขาก็งาม ต้น ครับอย่างต้นนี้ก็ออกแล้วครับนี่ ต้นนี้ก็ออกแล้ว เขาจะลงทิศใต้ทั้งหมดนะครับเนาะ จะพาเลาะเบิ่งมือนี้ ผมสวนกล้วยน้ำสวนทุเรียนน้ำเนาะครับเนาะมือนี้ ไปพาเบิ่งแถวนั่นเนาะครับเนาะนี่แถวหนึ่ง จึงจะปลูกหันลง มาสาธิตหัน สองแถวนี่นะครับนี่ แต่ข้อมูลรู้มาแต่รุ่นแต่พ่อแต่แม่บอกมาแล้วล่ะครับเนาะ จะหันลงใต้ทั้งหมดนะครับเนาะ หันด้านเขาสับออกจากแม่เขาเนาะครับเนาะ หันด้านเขาสับทั้งแม่ ออกไปเสียเขาก็จะไปทางใดครับไปทางนั้นเนาะครับเนาะ โลมานี่ท่านผู้ชมงงมาเนาะครับตอนนี้ยังบ่ออกนะครับเนาะนี่ บ่ได้ มีคลิปเก่านะครับเนาะเขาเบิ่งคลิปเก่าแล้วก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็จะหันลงใต้ทั้งหมดนะครับเนาะ หันลงที่ใต้ทั้งหมด ชุดมื้อนี้ปลูกไม้นะครับนี่ชุดปลูกไม้ยังไม่ทันใหญ่นะครับเนาะ ยาวไปพูดนะครับเนาะ ชุดปลูกไม้นี่ ก็จะหันลงใต้ทั้งหมดนะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ที่มาให้แรงใจกำลังใจนะครับเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ กระปุก ที่ได้ปลูกสาธิตอยู่สองแถว อยู่บริเวณนี้นะครับ ที่ปลูกเก่าๆนี่บ่ได้ หันเนาะครับเนาะหันเป็นบางต้นเนาะครับเนาะ จุดปลูกใหม่ๆอาจจะหันนะครับเนาะ ถมไว้เงินมือนะครับเนาะสำหรับทุเรียนก็ได้ งามแล้วล่ะ สำหรับ นอก็ หลายเนาะครับเนาะฟันถิงเนาะครับเนาะ ฟันถิงหมดเนาะครับเนาะ ครับเชียใหญ่เชียงาม หันด้านสับจากแม่เนาะครับเนาะหันด้านสับทั้งแม่ ลงใต้นะครับเนาะ ครับนี่ อันนี้ลูกเขาแม่นบ่ครับนี่อันนี้ลูกเขา ถ้าเขาสับฝั่งนี้เนาะครับเนาะเขาสับฝั่งนี้ สมมติว่าต้นเขาเนาะต้นลูกเนาะต้นแม่ เขาสับตรงนี้เนาะครับเนาะ สับตรงนี้หันไปทิศตะวันออกเขาก็จะออกไปตะวันตกนะครับเนาะ เทคนิคคือง่ายๆนะครับเนาะ หันแพไปด้านหนึ่งเสียเขาจะออกไปด้านหนึ่งเนาะอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะ หัน อันนี้ผมหันไปทิศ เหนือเนาะครับเนาะ หันด้านสับไปทิศเหนือเขียเขาก็ออกมาทางใต้เนาะครับเนาะ ผมจะให้ลงใต้เนาะครับเนาะ ไปไกลน้อยนึงลงใต้เนาะครับเนาะ ไม่ได้เป็นเหนือนะครับเนาะ <laughs> ถ้าไปเหนือนี่ก็ได้ที่กันครับต้องหันด้านซับเนาะครับเนาะ ด้านซับจากแม่ หันลงใต้เขาจะไปเหนือเนาะครับเนาะ บังคับทิศทางได้เนาะครับเนาะ ปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ สำหรับเชื้อแรกเนาะครับเนาะเชื้อแรก แต่เชื้อต่อไปก็ เขาจะหันตามทิศทางที่เขาออกจากแม่เนาะครับเนาะ ก็ ชม บรรยากาศ ในสวนนี่แหละครับ มื้อนี้ เงาะก็เริ่ม ติดดอกติดผลหลายแล้วครับนี่ ออกทุกช่อทุกดอกแล้ว ทุกกิ่งทุกงานะครับเนาะ ปีนี้ก็ออกดีอยู่ กล้วยไข่จะมีข้อเสียคือ ต้องค้ำไว้เนาะครับเนาะต้องค้ำไว้ ถ้าบ่ค้ำเขาจะ หักหมดนะครับเนาะ นี่ต้นปลูกเก่านะครับเนาะ เสียหักลงแล้วครับนี่ ไม่ได้ค้ำเขาแล้วครับเนาะ ไม่ได้ค้ำเขาก็จะหักงั้นนะครับนี่ ท่านได้แก้ดีนะครับเนาะนี่เนาะ อันนี้ปลูกก้อนเราเนาะครับเนาะรุ่นก้อนปีก้อนพุ่นนี่ ยามชมสวนยามเช้าๆนะครับเนาะยามเช้าๆเลยมื้อนี้ จะได้ไปเก็บ ผักต่ออีกเนาะครับเนาะ มาออกคลิปจักคราวหนึ่ง ชมบรรยากาศในสวน ต้นทุเรียนก็ กำลังงามเจริญเติบโตนะครับเนาะกำลังงาม สำหรับต้นใหญ่ๆนี่ก็ ดอกบานมาพร้อมกันเนาะครับเนาะอันนี้เป็นหางแง่แล้วพี่น้อง อันนี้เป็นหางแง่แล้ว ชุดน้อยก็หลายครับนี่ชุดออกดอกรุ่นน้อยก็เยอะครับ ออกเก็บทุกกิ่งนะครับเนาะแต่ว่ากิ่งละพวงนะครับเนาะ ก็จะพอดีเนาะครับเนาะ ทำเขาแตงไว้พอดีเนาะครับเนาะ บางกิ่งก็ออกหลายแน่เนาะครับเนาะ ถึงบุญก็มีเนาะครับเนาะ ทำเขาแตงเขาไว้แล้วครับนี่ ชุดนี้เป็นหางแง่มันจะติดบ่ครับนี่ นี่เป็นหางแง่ดอกกระบาดบ่พร้อมกันเนาะครับทยอยบานทีละดอกสองดอก ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามา ให้แรงใจ ท่านผู้ชมทำเนาะครับเนาะทางบ้าน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ขอจบคลิปไว้คำนี้นะครับเนาะ สวนดอกทุเรียนนะครับกำลังบาน ครับสวัสดีครับ